จนถึงวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่า Design Don't See เราเดินทางมาทั้งหมด เจ็ดสิบ อี พี แล้วนะครับ อี พี นี้คือ อี พี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วนะครับ ต้องบอกว่าส่วนตัวผมเองก็แทบจะไม่น่าเชื่อนะฮะว่าตัวเองจะสามารถพูดถึงเรื่องดีไซน์ ที่มันซ่อนอยู่บนโลกนี้เนี่ยได้มากถึง เจ็ดสิบ อี พี นะครับ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยตัวผมเองเนี่ยเป็นดีไซเนอร์มาก่อนนะฮะแล้วก็ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Visual Communication นะฮะเรื่องของการสื่อสารด้วยภาพด้วยการออกแบบเนี่ยนะฮะ มายาวนานนะฮะแล้วก็ทำงานสายนี้มาโดยตลอดแต่ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมีเรื่องเล่าได้มากถึง เจ็ดสิบ อี พี เอาเข้าจริงๆเนี่ยทีแรกคิดว่าถ้าทำได้ถึง ห้าสิบ อี พี ก็คิดว่าเก่งแล้วนะฮะแต่ว่าสุดท้ายก็ทำมาได้จนถึงบัดนี้นะ ประเด็นที่อยากจะบอกก็คือว่าจนถึงวันนี้เนี่ยพวกเราได้ฟังรายการ Design Don't See มาด้วยกันเนี่ยนะฮะผมไม่แน่ใจว่ามีผู้ฟังกี่คนที่ฟังมาครบทุก อี พี แล้วนะฮะถ้ามีช่วยยกมือด้วยนะฮะหรือคอมเมนต์มาก็ได้นะครับแล้วก็มีคนไหนฟังมากี่ อี พี แล้ว ถ้าฟังไม่ครบลองบอกโดยประมาณให้ผมได้ทราบได้ไหมครับว่าพวกคุณฟังกันมากี่ อี พี แล้วและมี อี พี ไหนบ้างที่ชอบมากที่สุดนะครับเพราะส่วนตัวกำลังนึกว่าเอ๊ะมันถึงเวลาแล้วที่เราควรจะมานั่งรีวิวบ้างเนาะอยากได้คอมเมนต์อยากได้ความคิดเห็นจากคนที่ฟัง Design Don't See นะครับว่าชอบ เนื้อหาแนวไหน อี พี ไหนชอบแบบไหนนะครับ เพราะว่าบางครั้งก็เคยได้ฟังคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่บอกว่าเอ๊ะบาง อี พี ไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องของดีไซน์เลย อย่างคอมเมนต์เหล่านี้นะฮะผมเองก็เอากลับมาคิดทบทวนแล้วก็มานั่งนึกทุกๆครั้งที่จะมาเอ่อ ทำ อี พี ใหม่ๆนะก็ต้องมานั่งนึกเอ๊ะมันเกี่ยวกับดีไซน์หรือเปล่านะฮะ เอาล่ะครับ แล้วก็มาถึงในวันนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าผมก็หวังว่านะฮะทุกๆคนที่ฟัง Design Don't See เนี่ยน่าจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องดีไซน์แล้วก็น่าจะ มีความเป็นคนช่างสังเกตเพิ่มขึ้นนะแล้วก็มีคำถามมากขึ้นว่าเอ๊ะทำไมสิ่งนั้นถึงเป็นอย่างนี้ทำไมสิ่งนี้ถึงเป็นเช่นนั้นนะครับแล้วก็แน่นอนครับถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรเกิดขึ้นนะครับในหัวแล้วก็สงสัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของดีไซน์หรือสิ่งที่เรามองเห็นรอบๆตัวเนี่ยนะฮะสามารถที่จะยิงคำถามเหล่านี้มาได้นะครับที่ รายการ Design Don't See นะครับที่ Facebook ก็ได้นะครับของ Creative Talk หรือว่าจะเป็น ทาง Facebook ของ Creative Talk Podcast ก็ได้นะครับ Inbox มาเลยนะครับ และในวันนี้ครับ Design Don't See เราขอเข้ารายการนะฮะวันนี้เกริ่นนานไปนิดนึงเพราะว่าอยากจะทักทายกับทุกๆคนนะครับก็อยากจะให้ทุกคนส่งคอมเมนต์มาด้วยนะครับแล้วก็อยากจะมาเข้าถึงคำถามแล้วกันเนาะของวันนี้นะที่เราจะมาพูดถึงเรื่องดีไซน์นะซึ่งคำถามวันนี้เป็นคำถามที่เกิดขึ้นจากตัวผมเองนะฮะ ไม่แน่ใจว่าหลายๆคนที่ฟัง Design You Don't See จะรู้หรือเปล่านะฮะแต่ว่าผมเองเนี่ยแอบสังเกตมาอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับเวลาเราขับรถ ถนน ที่เราขับรถเนี่ยมันมักจะมีอยู่สองรูปแบบนะ ก็คือถนนลาดยางมะตอย กับถนนอีกแบบหนึ่งก็คือถนนที่เป็นพื้นปูนซีเมนต์ คำถามที่สงสัยก็คือว่า ทำไมถนนบางทีต้องเป็นพื้นปูนทำไมบางทีต้องลาดยางมะตอยสองอย่างนี้แตกต่างกันอย่างไรครับ อยู่ผมเก่งสิทธิพงศ์ ศิริมาศเกษมนะครับและที่นี่คือ Design You Don't See นะครับรายการที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวที่คุณ พบทุกวันแต่คุณอาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าดีไซน์นั้นอาจจะซ่อนอยู่เบื้องหลังนั่นเองนะครับวันนี้ครับกับคำถามที่ตัวผมเองตั้งขึ้นมาเองเพราะสงสัยเองนะฮะก็คือว่าทำไมถนนมันถึงมีสองรูปแบบครับคือถนนลาดยางมะตอยและถนนที่เป็นถนนปูนซีเมนต์ครับอธิบายเร็วๆอย่างนี้ก่อนนะครับถนนลาดยางมะตอยเป็นอย่างไรนะครับก็คือถนนพื้นดำๆนี่แหละนะฮะที่เราเห็นเนี่ยที่เวลาเราเห็นถนนเป็นพื้นสีดำๆแล้วก็เป็นแบบว่า ถ้าเกิดเรามองเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันเหมือนจะเป็นเม็ดหินนะเม็ดหินเม็ดเล็กๆเนี่ยเยอะๆๆๆนะครับอัดรวมกันแน่นๆนะครับแล้วก็เป็นพื้นสีดำเนี่ยฮะถ้าดูลักษณะแบบนี้เนี่ยนี่ก็คือพื้น ยางมะตอยแน่นอนนะครับเวลาที่เขาทำพื้นยางมะตอยเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าจะต้องมีเครื่องนะผมก็ต้องบอกว่าผมเองไม่ค่อยรู้จักเทคโนโลยีของการทำถนนเท่าไหร่แต่ว่าเราจะสังเกตว่ามันจะมีเครื่องที่แบบเหมือนพยายามเผาอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่แล้วก็ร้อนๆแล้วก็มีกลิ่นยางออกมาเหม็นๆนะฮะแล้วก็คอยราดยางเนี่ยลงมาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็จะต้องมีรถบดถนนนะฮะคอยบดถนนบดยางนั้นอยู่ด้วยนะฮะก็จะเป็นลักษณะของ ถนนที่เรียกว่าถนน ยางมะตอยนะฮะกับถนนอีกแบบนึงคือถนนพื้นปูนนะฮะพื้นปูนซีเมนต์เนี่ยนะฮะก็คงไม่ต้องอธิบายยากนะครับพื้นปูนซีเมนต์ก็คือพื้นปูนที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับเป็นปูนแบบที่เราเห็นทุกทีเลยนะครับก็จะเป็นพื้นแข็งๆหน่อยนะครับ ลักษณะแบบนั้นนะฮะ ทีนี้ครับคำถามที่ผมสงสัยก็คือว่าทำไมถนนบางครั้งก็ทำเป็นพื้นปูนซีเมนต์บางครั้งก็ทำลาดยางมะตอยถนนแบบไหนดีกว่ากันถนนแบบไหนแย่กว่ากันแล้วทำไมเขาถึงต้องเลือกระหว่างการทำถนนสองแบบนี้นะครับรวมถึงบางครั้งเราขับรถไปเจอถนนเป็นหลุมเป็นบ่อไอ้ถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยมันเป็นถนนแบบไหนกันนะครับวันนี้ผมไปหาคำตอบมาให้ครับ เขาบอกว่าแบบนี้ครับถนนเนี่ยมันมีสองรูปแบบเอาเป็นใหญ่ๆเลยนะจะมีสองแบบเนี่ยนะฮะก็คือลาดยางมะตอยกับปูนซีเมนต์ครับ ลาดยางมะตอยเนี่ยนะครับเป็นถนนที่จะ เรียกว่าเป็นถนนที่ดี นะครับดีกับรถยนต์นะฮะดีกับรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเรื่องของการที่ จะทำให้รถยนต์เนี่ยขับแล้วสามารถที่จะยึดเกาะถนนได้ดีกว่านะครับหรือ มาทำให้รถวิ่งบนถนนยางมะตอยเนี่ยจะรู้สึกว่านุ่มกว่าเพราะว่าถนนเนี่ยมันดีต่อล้อมากกว่า เขาพูดกันเป็นภาษาว่ามันไม่กินเนื้อยางนะครับก็คือเป็นถนนยางมะตอยแบบนี้นะฮะเวลาเราขับไปบนถนนที่เป็นถนนพื้นดำๆหรือถนนลาดยางมะตอยแบบนี้ลองสังเกตดูนะครับว่ารถมันจะแบบนุ่มกว่านิ่มกว่านะครับเสียงก็จะไม่ค่อยดังด้วยนะครับที่สำคัญก็คือว่า ถนนลาดยางมะตอยเนี่ยมันเป็นถนนสีดำถูกไหมครับดังนั้นเวลาที่เขาตีเส้นบนถนนนะฮะไม่ว่าจะเป็นตีเส้นสีเหลืองสีขาวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมองเห็นชัดนะครับแล้วก็จะดูดีดูสวยด้วยนะครับแถมที่สำคัญก็คือว่าต้นทุนในการสร้างนั้น ต่ำด้วยครับต่ำกว่าถนนแบบ ปูนซีเมนต์นะครับ โอ้โหฟังมาแล้วรู้สึกว่ามันมีข้อดีหมดเลยถูกไหมดีทั้งดีกับรถด้วยนะครับรถขับก็นุ่มนิ่มนะครับดีไปหมดเลยนะครับแถม จะทำสีแยกเลนก็ใส่สีลงไปเห็นชัดเจนนะครับแถมที่สำคัญก็คือราคาถูกด้วยนะครับแล้วก็ดูแลรักษาง่าย ต้องวงเล็บว่าในระดับหนึ่งนะครับ แถมแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเขาก็บอกว่าสร้างเร็วกว่าด้วยนะครับผมคือดีหมดทุกอย่างนะครับดีหมดทุกอย่างนะครับแต่ทีนี้ แล้วทำไมเขาไม่ใช้ครับถ้ามันดีขนาดนั้นนะฮะ มันมีข้อเสียของมันเหมือนกันครับถึงแม้ว่ามันจะถูกนะครับราคาถูกแต่ความคงทนของเขาเนี่ยความคงทนของถนนลาดยางมะตอยเนี่ยกลับ ไม่ค่อยคงทนเท่าไหร่นะครับอายุการใช้งานเนี่ยสั้นกว่านะครับอันนี้เนี่ยผมไปค้นข้อมูลมาบางที่ก็บอกว่าประมาณอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีบางที่ก็บอกว่าเอ่ออยู่น้อยกว่านั้นนะครับทั้งนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับเกรดของเอ่อยางมะตอยแล้วก็การส่วนผสมนะครับที่ใช้กันนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าแล้วแต่เลยนะครับอ่ะข้อที่หนึ่งคือไม่ทนทานนะครับ ข้อที่สองคือถ้าสมมุติว่าเจอแดดร้อนๆนะครับแดดเปรี้ยงๆนะครับหรือเจอรถบรรทุกนะครับที่ใช้น้ำหนักเกินหรือน้ำหนักหนักมากๆนะครับ มาขับบ่อยๆนะครับมันอาจจะไปรูดถนนได้ทำให้ถนนเนี่ยนะครับมันทรุดนะครับมันเบี้ยวมันพังได้นะครับเพราะว่าโดยพื้นฐานของเจ้าถนนยางมะตอยเนี่ยนะครับมันก็ผสมด้วยหิน แล้วก็หินเศษหินเศษกรวดนะครับแล้วก็ผสมกับยางมะตอยเนี่ยนะครับซึ่งเป็นยางในแบบที่เขาเรียกว่า เป็นยางที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับเป็นยางรีไซเคิลนะครับก็เอามาทำดังนั้นเนี่ยด้วยความที่มันเป็นลักษณะของยางกับหินเนี่ยนะครับมันเลยทำให้นุ่มแต่ในขณะเดียวกันมันกลับไม่คงทนครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าต้องรับน้ำหนักที่มากเกินความจำเป็นนะครับดังนั้นครับเราก็จะสังเกตได้ว่าถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อถนนที่พังบ่อยๆง่ายๆนะครับที่เราขับไปแล้วก็ตกหลุมอยู่เรื่อยๆเนี่ยมักจะเป็นถนนแบบ ลาดยางมะตอยนะครับเพราะว่าบางครั้งอาจจะเจอทั้งแดดทั้งฝนทั้งรถบรรทุกเจออะไรหลายๆอย่างมากมายนะครับดังนั้นสรุปแล้วรถถนนยางมะตอยเนี่ยลาดยางมะตอยเนี่ยข้อดีมีเยอะนะครับ ก็คือว่านุ่มนิ่มดีต่อล้อต่อรถนะครับดีไปหมดราคาถูกด้วยแต่ข้อเสียก็คือไม่ทนทานนะครับแล้วก็พังง่ายครับ เอาล่ะนะครับแล้วข้อแล้วตัวถนนคอนกรีตล่ะเป็นอย่างไรนะครับถนนคอนกรีตมีข้อดียังไงบ้างนะครับเอาล่ะถ้าเรามาดูแล้วมันก็น่าจะมีข้อดีที่ตรงกันข้ามกับ ถนนลาดยางมะตอยถูกไหมครับแน่นอนครับข้อที่หนึ่งเลยก็คือ ถนนคอนกรีตนั้นจะทนนะครับแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็เหมาะกับการที่จะอยู่ตามสี่แยกใหญ่ๆหรือ สถานที่ที่มีรถเบรกเยอะๆนะครับหรือว่าถ้าอยู่ใช้งานกับ ถนนที่มีพวกรถบรรทุกผ่านมากๆนะครับมันก็จะรับได้นะครับแต่ก็ต้องวงเล็บอีกเหมือนกันนะว่าต้องเป็นรถบรรทุกที่ไม่บรรทุกสินค้าน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ตัวปูนเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็มีความทนทานหัวใจของมันคือความทนทานแต่ข้อเสียของมันคืออะไรครับข้อเสียก็จะตรงกันข้ามกันกับ เจ้ายางมะตอยเลยจริงๆเลยนะครับก็คือว่าหนึ่งคือรถขับไปแล้วก็เสียงดังนะครับกินเนื้อยางนะครับไม่ดีต่อรถยนต์นะครับแล้วก็ราคาแพงกว่ามากนะครับมากเท่าไหร่นะครับผมไปหาข้อมูลมาก็ไม่มีใครบอกเป๊ะๆนะฮะแต่ก็บอกว่าเกือบสองเท่าเลยนะครับแล้วก็เวลาขับรถก็มีเสียงดังแถมบางครั้งก็มีฝุ่น เยอะกว่าด้วยนะครับ อืมนะครับดังนั้นเนี่ย ก็จะสังเกตดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นถนนนะครับที่ต้องใช้งานหนักๆใช้งานบ่อยๆนะครับก็อาจจะใช้เป็นถนนปูนซีเมนต์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะทำเป็นถนนดีๆนะครับก็จะใช้เป็นถนนที่เป็นยางมะตอยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยางมะตอยก็จะต้องเสียเวลาต้องมา maintenance บ่อยๆนะครับ อย่างไรก็ตามครับผมเข้าไป search ดูข้อมูล ใน ในพันทิปด้วยนะฮะก็มีคนที่บางท่านเนี่ยเป็นคนที่แบบเหมือนอยู่ในสายอาชีพนี้เลยนะฮะเขาก็บอกว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยถนนลาดยางมะตอยเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นถนนที่พังง่ายซะทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่ามีการทำตามสเปคที่ดีแล้วก็มีการใช้ของคุณภาพที่ดีนะครับเขายกตัวอย่างสองที่ครับที่อยากให้เราไปสังเกตนะครับถ้าเกิดว่าเราขับรถผ่านแถวนั้นเขาบอกว่าเป็นสถานที่ที่ ปูพื้นถนนลาดยางมะตอยได้อย่างดีเยี่ยมเป็นมืออาชีพแล้วก็ใช้มานานไม่พังแล้วก็ลาดยางได้สวยมากๆด้วยนะครับสองที่นั้นคือที่ไหนครับที่แรกคือถนนพระรามสี่ตรงบริเวณบ่อนไก่กับทางด่วนนะครับแถวนั้นเขาบอกว่าลาดยางได้ สวยงดงามและไม่พังนะครับลาดยางได้ดีมากแล้วก็ใช้มาเป็นระยะเวลานานแล้วด้วยนะครับ สถานที่ที่สองก็คือถนนพระรามเก้าแถวแถวศาลอาญานะครับตรงบริเวณนั้นครับเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นถนนลาดยางมะตอยที่ปูพื้นถนนได้ดีวิ่งนิ่มเรียบเงียบแล้วก็ไม่พังง่าย เพราะว่าเขาบอกว่าปูด้วยแบบว่าเรียบดีจริงๆแบบเป็นมืออาชีพแน่นอนนะครับ ดังนั้นนะครับก็อันนี้เป็นคำตอบครับของคำถามที่ส่วนตัวผมเองสงสัยแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังก็น่าจะสงสัยด้วยเหมือนกันนะครับว่าทำไมถนนที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ถึงมีทั้งยางมะตอยแล้วก็มีทั้งแบบปูนซีเมนต์นะครับผมทางนี้ก็อาจจะมีอีกนิดนึงก็คือเรื่องของเอ่อ การที่ใช้แบบหนึ่งอาจจะโกงยากกว่าอีกแบบหนึ่งอันนี้ผมขอไม่ลงรายละเอียดละกันนะเพราะเป็นเรื่องค่อนข้างเซนซิทีฟนะฮะแต่ก็โน้ตไปว่ามีเรื่องนี้นิดหนึ่งละกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Design You Don't See อี พี ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ